ครับผมก็สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกทุกคน แล้วมาพ้อกันนะหลังหวยออกแล้วก็ได้ นะครับ ก็ผู้ถือก็มีผู้บ่ถือก็มีนะ เอ่อ ส่วนตัวก็ได้อยู่น้อยนึงนะครับแต่ว่าก็ขาดทุน ขาดทุนอยู่ ก็ไปซื้อเอาตัวเลขคำนวณนะครับเลขคำนวณมันบ่เข้านะมัน มาแค่ตัวเสียดอันนี้ออมสินก็ได้ เอ่อ <coughs> แต่ส่วนตัวผมได้น้อยนึงนะ ไปได้เลขใหญ่ดอกว่า เพราะว่า เลขออมสินออกแล้วนะครับก็ได้ไปนั่งคำนวณอย่างที่ผม ได้บอกนะเอาตัวนี้เป็นหลัก แต่ มันมันบ่มีเวลาเพราะจะได้ไปเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งอีกนะครับก็ไปย้อนเบิ่งคลิปเองนะคลิปที่เห็นสมุดแบบนี้ ชุด คลิปล่าสุดนี่แหละชุดสรุป สองตัวบนล่างรวมทุกหวยอย่างที่ผมสรุปนะครับ ออมสินธกสออกแล้ว ผมเอาธกสเป็นหลักนะธกสเป็นหลักนะครับ ที่ผมอ่า นี่ผมขออธิบายให้พี่น้องได้เข้ามาใหม่นะ ฟังก่อนนะครับ ก็คือถ้าออมสินออกอย่างไอ้ธกสออกอย่างเขาก็ต้องเอาธกสเป็นหลักนะครับ ธกสออกเป็นหลัก แล้วก็มาเป็นออมสินก็มาเป็นหัวใหญ่ นะ นี่แหละที่ผมเคยเห็นให้เบิ่งคืออ่าสถิตินะตั้งแต่ปีหกสามหมดละ เพราะว่ามันสิออกเฉพาะวันที่สิบหกเนาะไปหวย ธกสเอาธกสเป็นหลักนะครับ อ่าเก้าเจ็ดหนึ่งหกสี่ อันนี้ออกหกสี่อันนี้มาออกสี่สี่ สี่แปดหกสี่กับสี่แปดก็บ่ไกลกันนะครับแต่แต่หัวใหญ่บ่ไปน้ำโมวันนี้ อ่างวดต่อไปนะครับธกส เจ็ดห้าสองสี่ศูนย์ ออมสินก็ออกสี่ศูนย์กันนะครับ อันนี้ห้าสองอันนี้เป็นสองหก อันนี้เป็นหกสี่เห็นไหมหกสองหกสามหกสี่ที่บ่ไกลกันนะครับ แล้วก็หกเจ็ดนะหัวใหญ่ สี่ศูนย์ออกสี่ศูนย์คือกันห้าสองออกสองหก หกติดนะครับเป็นหกหกเจ็ดเจ็ดหกหกสี่สี่หกยังก็ว่าไปธกสออก สามหกแปดแปดสอง หกแปดแปดสองหกแปดออมสินมาออกแปดห้าหกแปดห้าแปดนะ แปดสองเป็นแปดห้า แปดห้าห้าอ่า หกแปดแปดหกเห็นไหมเลขก็จะออกแปดหกหกแปด แล้วก็ ออมสินธกสแล้วก็หวยใหญ่นี่ออกบ่ไกลกันนะอย่างที่ผมเคยบอก สามศูนย์หนึ่งเจ็ดสี่ อันนี้ก็ออกเจ็ดหนึ่งนะอันนี้ออกเจ็ดสี่ธกสออกเจ็ดสี่ออมสินออกเจ็ดหนึ่ง อันนี้ออกสามแปดอันนี้ออกแปดแปดอันนี้ออกหนึ่งหนึ่งครับ ธกสสามศูนย์สามเจ็ด สี่หก ออมสินหนึ่งสี่นะครับสี่ติดมาจากคุณ สามเจ็ด สามสามหกสามเจ็ดเป็นหกสามนะเป็นของออมสิน หวยใหญ่ก็มาออกหกสามก็เป็นเจ็ดสามแปดสาม นะสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดเห็นไหมเลขมันจะออกบ่ไกลกันนะครับธกสออกเบิ้ลแปดแปดสองสองออมสินออกแปดสามสามเจ็ดห้านะครับ ห้านี่ติดมาที่อันนี้ เจ็ดเก้าศูนย์สองสองนะครับ อันนี้ออกเจ็ดสี่เก้าสาม อันนี้ออกอ่า ออมสินครับออกเจ็ดสี่อันนี้มาออกสี่หกหวยไง อ่าธกสออกหนึ่งเจ็ดห้า แปดเจ็ดนะครับ ออมสินออกหนึ่งเจ็ดสอง เจ็ดสามนะเจ็ดเจ็ดห้าเจ็ดสองเจ็ดสาม หวยใหญ่มาออกเจ็ดศูนย์นะครับ แล้วก็เจ็ดสามห้า หนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่งห้าเห็นไหม สามห้าหนึ่งห้า สามห้าสองห้าหนึ่งห้า หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด หนึ่งห้านะมันออกน้ำกันนะครับพี่น้องเลขอ่ะ มันบ่ไปใส่นะ ของงวดเมื่อกี้นะ หลังจากที่ธกสออกสองห้าห้านะครับ ข้างล่างออกเก้าสาม ออมสินมาออกเก้าสอง ออมสินนี่ออกเก้าสองแต่ ของเฮ้าให้ไปแค่เก้าสาม นะครับ รุดไปแต้มหนึ่ง เจ็ดแปดข้างล่างนะ เก้าสามกับเจ็ดแปด ของเฮ้าก็มีแค่แปดหกนะ อ่ามาเบิ้งบัดนี้ ห้าห้าใช่ไหมธกสออกห้าห้า เก้าสามออมสินข้างบนออกเก้าสอง ข้างล่างออกเจ็ดแปดนะ เจ็ดอ่าออมสินล่างออกเจ็ดแปดหัวใหญ่มาออกแปดเจ็ดนะครับ อันนี้ออกห้าห้าอันนี้มาออกห้าหกเห็นบ่เลขมันจะอยู่วนอยู่น้ำกันนะครับวนๆหลังจากที่มันออกผมก็มาคำนวณอยู่มาคิดหน่อยนึง นะก็ มา นี่ละ มาเป็นล่างหาหกนะห้าห้าเป็นห้าหก ห้าเจ็ดห้าแปด นี่ นะ ได้หาหกเป็นหาหกล่างนะครับ หาหกล่างนี่ละ เลขออกแล้วผมมานั่งคิดนั่งเล่นนั่ง เออว่ามันจะไปส่งไหน แต่ว่าเจ็ดแปดนี่ ผมเน้นไปที่ ไม่ได้นะครับแปดเจ็ดนี่ผมเน้นไปที่แปดหกหลาย นี่ อันนี้ก็คือ หวยไงนะแปดหกแปดหกหกแปดที่ผมให้ไปมันออกแปดเจ็ดนะครับเพราะว่า อันนี้มันออกเจ็ดแปดเพราะว่าน่าจะเป็น หกแปด แปดหกอย่างประมาณนี้นะมันดันเป็นเลขเจ็ดนะครับ ก็เลยได้แต่เลขล่างนะของผม เดี๋ยววันต่อไปเขาต้องเบิ่งอ่า ธกสนี่บ่ออกนะวันที่หนึ่งหวยธกสไม่ออกแต่ออมสินนี่ออกนะ ออมสินออกเขาต้องเอาออมสินมาเทียบกับเลขไง นะครับ โอเคอันนี้มาเว้าให้ฟังมาเว้าสู่ฟัง เกร็ดเล็กๆน้อยๆนะที่นี่มาเบิ่งสูตร สามตัวนะ สามตัวบน ก็เป็นสูตรเก่านะแต่ผมสิปรับหน่อยนึงนะครับ ปรับหน่อยนึงมืดแน่เนาะ นะผมอันนี้ยังน้อยไปมันบ่มีมันบ่มีแสงมันนี่บ่ได้เปิดไฟใส่คือเพิ่นนะมันบ่งาม เอ่อเป็นสูตรเก่านั่นแหละที่เคยลงแต่ว่ามันก็พลาดไปก็เลย ก็เลยบ่ได้ลงงวดว่าหันก็ได้ สูตรมันก็บ่ได้ยากนะสูตรผมก็เคยลงให้เบิ่งอยู่ ก็คือเดี๋ยว สามบวกสี่นะครับแสนบวกสี่ คงที่ สามบวกสี่เขาก็สิได้เจ็ด อ่าตัวแรกได้เจ็ด เจ็ดบวกสามได้ศูนย์ เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด ปกตินี่แปดผมจะให้เป็นสามนั่น นะ จับคู่มันก็จะได้ นี่ละ ที่นี่ผมผมสี่ มันจะได้เป็นอ่า สามศูนย์เจ็ดนั่นมั้งสามศูนย์เจ็ด นะเดี๋ยวผมจะปรับตอนนี้ยังไม่ทันปรับนะเป็นสามศูนย์เจ็ด อ่าเก้าบวกสี่เป็นสิบสามได้เลขสาม เจ็ดบวกสามเป็นศูนย์ เก้าบวกเจ็ดเป็นหก หกกับหนึ่งนะแต่สูตรแรกนี่ก็ได้ ออกหก หกศูนย์สามนะหก ศูนย์สามนะครับอันนี้สูตรนี้ผมเคยลงให้เบิ่งแล้วแหละแต่เมื่อนี้ผมจะปรับสูตรน้อยนึงนะครับ อ่าสี่บวกสี่ แปด เจ็ดบวกหกเป็นสิบสาม เจ็ดบวกสามเป็นศูนย์ ศูนย์เลขตัวแทนคือห้านะ ได้ศูนย์ห้าสามแปด ศูนย์ห้าสามแปด ออกห้าสามแปดนะครับมันออกตรงของมัน ห้าสามแปดนะ ห้าสามแปด มันบ่ทันมีปัญหาก็เลยบ่ทันปรับนะ แต่ผมก็เคยลงให้เบิ่งแล้วล่ะ แปดบวกสี่เป็นสิบสอง ได้เลขสอง เจ็ดบวกห้า เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสองได้เลขสอง เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ ได้เลขสี่ นะ อ่าแสนบวกสี่ครับอันนี้คือว่าเป็นเลขวิ่งได้นะครับเนี่ย สิบล่างบวกเจ็ดคงที่นี่ก็ได้ นะเจ็ดเจ็ดเห็นบวกบวกบวกสี่บวกเจ็ดบวกสี่บวกเจ็ดบวกสี่บวกเจ็ด แต่ปัญหามันอยู่ตัวนี้ ตัวกลางนี่นะครับ งวดต่อไปออกแปดเก้าศูนย์สี่สองสอง สี่สองสอง อ่าสี่นี่มันต้องมีเก้านะ นะ ทีนี้เขาจะมาเริ่มปรับสูตร เพราะว่า สี่นี่แหละผมเอางวดสี่สองสองเฮ็ดให้เบิ่งแล้วมันหลุดนะงวดมหันก็เลยบ่ได้เฮ็ด ก็คือสี่บวกสี่เป็นแปด เจ็ด บวกสองเป็นเก้านะ เจ็ดสองเป็นเก้าเจ็ดกับศูนย์ได้ เจ็ดกับสองตัวนี้ ถ้าเขาสิปรับสูตรนะครับแต่ว่าแปดนี่มันมันคงที่อยู่แล้วถ้าเกิดว่าปรับสูตร ตัวนี้มันก็ยังเข้าคือเก่านะเห็นไหม หอยสี่สองไอ้งวดสี่สองสองบ้านได้เฮ็ดเดี๋ยวเอางวดนี้ก่อนไหม สี่บวกสี่ แปดบวกสี่เป็นสอง อืมโอ้ยเดี๋ยวกับพี่น้องเอ้างวดนั้นคือบ่เฮ็ดให้เบิ่งครับคือว่าเฮ็ดอยู่ครับนี่แหละงวดนี้แหละที่ผมเฮ็ด แปดบวกสี่เป็นสองเจ็ดบวกสี่เป็นหนึ่งนะคือเริ่มปรับสูตร เจ็ด บวกหนึ่ง ได้แปดกับสามใช่ไหมแปด สาม อันนี้ปรับนะครับ ปรับตัวกลาง ศูนย์อ่าหนึ่ง หนึ่ง ให้มันเป็นศูนย์หนึ่งสองก็ยังบ่เข้าคือเก่านะเพราะว่าอันนี้ได้เจ็ดกับสามเออ เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดได้แปดกับสามนั่นปรับไปมันก็ เจ็ดกับสี่เป็นสิบเอ็ดได้หนึ่ง ได้สอง ได้ศูนย์คือเก่านะก็ยังก็ยังเป็นอ่า แปด ศูนย์สอง นะ เขาสิปรับตัวนี้เพิ่มหมดแล้วมันจังสิเข้านะครับ ปรับเพิ่มให้มันเป็นเจ็ดนะปรับเพิ่มปรับเพิ่ม ไอ้สองแถวนี้ปรับเพิ่มเป็นสามตัว สี่ก็จะเป็นสามนะถ้ากับเกิดปรับ มันจะเป็นมันจังสิได้ไอ้ สองเจ็ดศูนย์เนาะ กเข่าตัวคือเก่าหรอวะมันเป็น เจ็ด ศูนย์สองหรือว่าเจ็ดสองสองแต่มันออกสองเจ็ดศูนย์มันก็สิเข่าตัวแม่นเฮาปรับนะครับ แต่ทีนี้ มาเบิ่งวันนี้เฮาสิปรับแปดกับสี่ สี่บวกสี่เป็นแปด เจ็ดบวก สองเป็นเก้า เก้าก็ยังเป็นศูนย์เป็นแปดคือเก่านะ อันนี้ก็เจ็ดก็สิเป็นแปดอีกคือเก่าแม่นปรับนะพูดถึงปรับแต่มันก็ออก แปดแปดกับเจ็ดถือว่าเป็นเลขวิ่งยังโอเคนะสูตรนี้หลุด หลุดหลุดสองงวดติดนะสูตรสูตรกลางนี่ มาเบิ่งงวดที่ถึงงวดปัจจุบันเฮานะครับ แน่ไปใส่บุหรี่ปากกาแดงโอ้อยู่นี่ บวกสี่คือเก่านะบวกสี่ บวกเจ็ด บวกเจ็ดเอา สี่บวกเจ็ดบวกเจ็ดตัวแรกจะได้เป็นเลขห้านะครับ ห้านี้ยังบ่หลุดนะ ตัวสองเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ในเลขสี่ ตัวที่สามเจ็ดบวกห้าเป็นสิบสองได้สองได้เจ็ด หนึ่งนะอันนี้ผมสิปรับเบิดเลยนะครับ หนึ่ง สอง เจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สี่ก็จะเป็น ห้าเป็นสามแต่ตัวนี้ยังบ่หลุดนะครับ สี่บวกหนึ่งเป็นห้านี่ยังบ่หลุด ถ้าเกิดว่าเราเอาตัวของมันตรงๆเกิดเอ่อสองตัวนี้มาตรงนะครับเนี่ย ไอ้ตัวนี้มันหลุดมาสองงวดเกิดมันเข้ามาตรงมันเลขจะได้แค่หางเดียว อันนี้น่าจะเป็นพวกหลักร้อยนะสอง สองสามห้าสองสี่ห้าสองห้าห้าอ่ะผมจับให้เลยก็ได้นะครับเป็นเลขสามตัวบนนะ สอง สาม ห้า สอง สี่ ห้า แล้วก็ สอง ห้า ห้า นะมันอาจจะเป็นตัวกงตัวกลับเนียงของมัน แต่ที่แน่ๆ วิ่งวันนี้ก็คือวิ่งหา เจ็ดกับห้าเป็นสิบสอง สองกับห้านี่เด่นนะ หรือว่าอาจจะออกตรงๆบอกห้าสี่สอง เลี่ยงนะนะ สองสี่ห้า สองสี่ห้านี่บ่งามปัญหาสี่สองเลย เกิดว่าเป็น เพราะว่า สี่บวกสี่เป็นแปดเห็นบ่แปดมันสิย้ายมาหลักสิบได้ปกติมันมันมันสิมันสิบ่อยู่หลักสิบนะตัวนี้ เบิ่งมาจากงวดแรกนะสามบวกสี่เป็นเจ็ดอยู่ที่หลักหน่วยนะครับ เก้าบวกสี่เป็นสามอยู่ที่หลักหน่วย สี่บวกสี่เป็นแปดแปดอยู่ที่หลักหน่วย แปดบวกสี่เป็นสองสองอยู่ที่หลักหน่วยหลักสิบ แปดบวกสี่เป็นสองสองย้ายไปที่หลักร้อย สี่บวกสี่เป็นแปด แปดย้ายมาที่หลักสิบ หนึ่งอ่าสิบหนึ่งบวกสี่เป็นห้าห้านี่อยู่หลักหลักสิบหลักร้อยหลักหน่วยได้นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเอางามๆอีหลีกะ ห้า ห้าสี่สามห้าสี่สองนั่นแหละ อ่ะพี่น้องไปพิจารณาเบิ่งนะครับ งวดวันที่ หนึ่งทับ ห้าทับ หกสี่นะครับ เดี๋ยวผมมีเกตให้เบิ่งอีกทีนึงนะ เกตก็คือ อันนี้สังเกตเด้อพี่น้องผมสิเรียงนะ ห้าสี่สอง ห้าสี่สาม หรือว่า สองห้าห้าหรือว่าอาจจะเป็นห้าสองสามห้าสองสี่ห้านะ ก็คือ มันเป็นแบบนี้ <coughs> อันนี้เอา ปิดไว้ก่อน บ่ปิดก็ได้เอา แหมไปส้นกล่องอีกแล้ว อ่ะบ่ปิดก็ได้ ถ้าพี่น้องที่ติดตามอยู่ก่อนก็สิฮู้ดีนะครับว่า เอ่อ เลข ที่ผมเคยบอกนะมันมีโอกาสหามโอกาสเบิ้ลงวดบางหันก็ได้เพราะอะไรเพราะว่าให้พี่น้องเบิ้งนี่นะ แปดห้าสามห้าสามแปดมีเลขกี่ตัวนี่มีเลขแค่สามตัวนะมันมีเลขแค่สามตัว แปดมีแปดมีสามมีห้าแค่นั้นมันก็เลยออกสี่สองสองนะโอกาสเบิ้ลที่มี วันนี้มันมีจักตัวนี่ห้าตัวนะครับสี่สองศูนย์แปดเก้ามีเลขห้าตัวก็ออกปกติของมัน นะ ทีนี้สี่เจ็ดสองสองเจ็ดศูนย์มีเลขกี่ตัวสี่ตัวนะครับสี่ตัวก็คือศูนย์ ศูนย์สี่สองเจ็ดศูนย์สี่สองเจ็ดมีเลขอยู่สี่ตัวผมก็เลยว่ามันมีโอกาสหามโอกาสเบิ้ลนะ มีโอกาสหามโอกาสเบิ้ลมันก็หามจริงๆนะครับหามที่เจ็ดแปดเจ็ด ถ้าพี่น้องที่เข้ามาใหม่ก็บ่รู้ดอกแต่ว่าไอ้พี่น้องที่เข้าอยู่ก่อนน่ะ ก็สิฮู้นะครับว่าผมบอกว่ามีโอกาสหามมีโอกาสเบิ้ล วันนี้คือกันนะครับมีเลขอยู่สี่ตัวนะ หนึ่งศูนย์เจ็ดแปดมีเลขอยู่แค่สี่ตัวนะครับหนึ่งศูนย์เจ็ดแปดมีเลขอยู่แค่สี่ตัว มีโอกาสนะครับ เบิ้ล เรียงและหาม นะหามบ่น่าหามดอกเพราะมันหามพึ่งหามไป มีโอกาสเบิ้ลโอกาสเลี่ยงนะครับเลี่ยงก็หมายความว่านี่เดียว วัดวหันกับทั้งเบิ้ลทั้งเลี่ยงเด้ อ่าทั้งเบิ้ลบ่แม่นเบิ้ลนะทั้งหามทั้งเลี่ยงนะเลี่ยงก็คือ เจ็ดแปดแปดเจ็ดห้าหกหกห้านี่ห้ากับหกเจ็ดกับแปดแปดกับเก้าเก้ากับศูนย์นะครับคือเลขเรียงนะเป็นเลขพี่น้องเป็นเลขเรียงนะครับ แล้วก็แล้วก็หามน้ำก็คือเจ็ดแปดเจ็ดงวดนี้คือกันนะครับ มีโอกาสเบิ้ล เรียง และหามเบิ้ลมันอาจจะบ่เบิ้ลหลังก็ได้อาจจะกลายเป็นเบิ้ลหน้านะครับ นะ หรือว่าเรียงกับ เรียงมันก็อาจจะบ่เป็นห้าสี่สามเลยหรอกมันอาจจะเป็นห้าสี่สองหรือมาห้าสี่นี่ก็เรียง ห้าสี่หรือว่าสี่สามนี่อาจจะเป็นเลขเลี่ยงนะครับ ถ้าเบิ้ลก็ห้าห้า สองสองสี่สี่ห้าห้าสองสองสองสามสี่สี่ห้าห้าบนาเกินนี่เพราะว่าหาหาอยู่นี่สองอยู่นี่เนาะ นะเดี๋ยวจะคุยกันนะครับ เอาเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆไป อ๋อแล้วก็สังเกตจากตัวนี้นะ หมื่นพันนี่ หมื่นพันเป็นศูนย์ศูนย์เนาะศูนย์ศูนย์เดี๋ยวผมมาเบิ่ง สถิติย้อนหลังมันก่อน หมื่นพันเป็นศูนย์ศูนย์ นี่อยู่ เดี๋ยวซูมอีกสักหน่อยก่อน พี่น้องก็สิบ่เห็นนำอ่า ให้สังเกตที่หมื่น หมื่นเป็นศูนย์นะครับถ้าหมื่นเป็นศูนย์นี่ ออกหกหกหนึ่งเห็นบ่ หมื่นหมื่นคือเลขศูนย์ออกหกหกหนึ่ง หมื่นพันเป็นศูนย์นี่หามนะครับ หมื่นหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าเก้าสี่มีประวัติแล้วนะหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าเก้าสี่ออกสามศูนย์สาม อันนี้กะ ศูนย์คือกัน หกสองแปด ประกาศมาออกสามเก้าห้ามั้งที่ว่าศูนย์นะ นะ หกเจ็ดแปดนะ อันนี้กะ ศูนย์นี่ก็มาออกสามสามเก้าห้ากับ สามสี่ห้านะเลขมันสิมีพี่น้องอยู่คู่หนึ่งนะครับ เออ แม่นบ่บุ อืม นี่เห็นบ่ ถ้าหมื่นเป็นศูนย์มันก็สิมาออก สามกับห้า นี่เป็นศูนย์ศูนย์ติดมาคือกัน กับโบแน่นะครับ <coughs> วันนี้เดี๋ยวพี่น้องเอาพิจารณาเบิ่ง พิจารณาเบิ่งก่อนนะครับ ประมาณนี้ สำหรับ พี่น้องมีวิ่งมีเด่นตัวใดก็จังว่ากันนะครับก็มาทักทายพี่น้องซื่อๆ นะเอาเก็บความรู้มาฝากพี่น้องแล้วก็เอาเอาสามตัวมาให้เบิ่ง ความน่าจะเป็นของงวดนี้นะครับ มาเร็วแท้ๆเลย <laughs> โอเคนะครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้สวัสดีครับ